ผมก็ต้องชี้แจงว่าจริง ๆ แล้ว มันไม่เกี่ยว นะครับ ทีนี้พี่ชายนี่อยู่ที่ไหนอะอยู่นี่ไหมถ้าเกิดเขาสะดวกมาเดี๋ยวเขามา
ค่ะ
อืม
คือสรุปแล้วว่าเนี่ยทางเต็นท์ที่เขาพูดมาลักษณะมันเหมือนว่าเขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าเซลล์คนนั้นที่ไปเจรจาให้เราเป็นพี่ชายเขาเลยแง่ๆถูกไหมแต่เมื่อกี้ที่ได้ฟังบอกว่าถ้ารถมีปัญหาเรื่องเกียร์เรื่องสภาพรถ
ค่ะ ค่ะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรเงี้ย
บกพร่อง เขาพร้อมจะชดใช้ถูกไหมคะ
รับคืน
รับคืน
รับคืนแล้วแบบนี้ตอนนี้เกิดเหตุแล้วจะคืนไหมคะเนี่ย
หนูว่าอยากคืนเพราะว่าวันที่เกิดเหตุจนถึงตอนเนี้ยไม่มีการติดต่อมาเลย
อืม
ค่ะ
หลังจากที่เราไปตรวจที่อีซูซุครับเราได้มีการส่งข้อมูลไปให้เต็นท์มาว่าอีซูซุเขาตีมาว่าเราแคสซีคดอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นหนูถามแล้วว่ายกหนูมีแชทว่ายกเลิกสัญญานี่คือยังไงคะพี่เงียบหายไปเลยนะ
มีไหมแชทมีไหมอ่ะอืม
มี ค่ะแล้วทีเนี้ยคนที่เต็นท์อะที่เป็นเซลล์เขาตอบกลับมาว่า
อืมเปิดเลย
คืนเนื่องจากอะไรคะ
อืมอืม
เราไม่ได้ชนหนักถึงขั้น คัสซีเบี้ยวเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าตอนที่เราไปเข้าศูนย์แล้วอะศูนย์บอกว่าคัสซีมันคด
อืม
อ่ะใช่
แล้วศูนย์เขาได้ออกเป็นหนังสือรับรองมาเรื่องแคสซีคดไหมครับ
ศูนย์จะเป็นใบเสนอราคาค่ะเช็คสภาพ
อืม อืม
รถคร่าวๆนี่คือแค่ด้านนอกนะคะพี่ไม่
อืม แค่เบื้องต้น
เบื้องต้นนะไม่ได้รว
เท่านั้นเอง
มค่ะ
เขาคุยนอกจากออกเอกสารเขาคุยกับน้องว่าไงอ่ะทางศูนย์อีซูซุ
ศูนย์บอกว่าให้น้องรีบเจรจากับเต็นท์และรีบเปลี่ยนด่วนเลยเพราะว่ามันอันตรายตลอดเวลา
อืม อืม แล้วเขาช่วยขันน็อตอะไรให้ด้วยไหม
ใช่ค่ะก็คือวันที่ไปเข้าศูนย์นะคะหนูให้ช่างเขาเปลี่ยน ล้อที่มันเคยหลุดไปแล้วอะค่ะให้ใส่ให้หนูหน่อยสักคันสักข้างนึงเพราะว่าถ้าเปลี่ยนหมดเลยคือราคามันแรงอะแล้วหนูก็ไม่ได้มีปัญญาขนาดนั้นค่ะก็เลยเปลี่ยนได้แค่ล้อเดียวเพื่อที่แบบขับค่อยๆขับไปก่อนอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้เอารถมาไหมเนี่ย
วันนี้ไม่ได้เอารถมาค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่ามันอันตรายเกินไปเลยไม่กล้าขับมาก็เลยนั่งรถโดยสารมาดี
อืม
ตั้งแต่ศูนย์อีซูซุตรวจสภาพมาเราได้ใช้รถอีกไหม
กว่า รถไม่ได้ใช้ค่ะ
อืม
นอกจากว่าจะเอาแบบมาธุระหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือไม่กล้าใช้
คือไม่กล้าใช้แล้วไปไกลคือไม่เอาไปเลย คือทุกวันนี้เหมือนเราซื้อรถใหญ่มาแต่เราไม่ได้ใช้เราจอดให้น้ำมันไหลเข้าไปเฉยๆแล้วเราก็ใช้มอไซค์ตากฝนเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เอาเห็นบอกขับไปแล้วมีน้ำฝนตกด้วยยังไงนะเล่าให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็คือช่วงวันนั้นนะคะเอารถจอดไว้หน้าบ้านใช่ไหมคะแล้วเป็นช่วงที่แบบหน้าฝนฝนมันตกแล้ว น้ำมันเข้าที่หลังคามันผุอะค่ะน้ำมันเข้าไปในรถหนูก็เลยใช้งานไม่ได้เลยแล้วปรากฏว่าวันนั้นหนูต้อง ขับมอเตอร์ไซค์ตากฝนเหมือนเดิมแล้วรถก็คือใช้ไม่ได้
ค่ะ
อาจารย์ครับ
มาถามค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับพอดีเหมือนจากฟังจากเสียงเมื่อกี้เขาพยายามจะพูดว่าอุบัติเหตุเรื่องล้อหลุดเป็นอุบัติเหตุนะ
อ๋อ
ในข้อเท็จจริงแล้วอาจารย์ครับในแง่กฎหมายเนี่ยไม่มีการขันล็อกล้อมาเนี่ยมันเป็นความประมาทของช่างได้ไหมครับ
เขาเรียกว่าเป็นความประมาทแบบร้ายแรง <coughs> ร้ายแรงเลยเป็นการประมาทในเรื่องร้ายแรงคือกรณีเนี้ย ถ้าข้อเท็จจริงเป็นไปตามนี้ก็อาจจะเข้าข่ายเรื่องการหลอกขายของที่ปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพสภาพสินค้าอันเป็นเท็จตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 271 ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีก็ผมได้ทำหนังสือมอบอำนาจเตรียมไปให้เขาไปแจ้งความวันนี้แล้ว ประสานงานไปที่ทางรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ปากเกร็ดแล้วเนี่ยน้องก็เดินทางไปได้เลย อันนี้มีโทษจำคุกแต่สิ่งที่น่าสังเกตนะฮะเมื่อกี้ก็ได้ดูเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยก็พบว่ารถเนี่ย มันอายุ 10 ปี แต่ปรากฏว่าในคู่มือเนี่ยระบุว่าจดทะเบียนปี 63 นะครับนะปี 63 เนี่ยมันก็ดู แปลกๆอยู่นะอันนี้ก็เลยถามขนส่งว่ามีการปกปิดประวัติไหม นะเพราะว่ารถมันอายุ 10 ปีมันต้องมีที่มาที่ไปอาจจะชนหนักหรือน้ำท่วมก็ได้อันนี้ข้อแรกถามขนส่งอันที่สองถามขนส่งว่ารถสภาพยับเยินขนาดนี้ ขับไปแล้วอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ย ตรวจสภาพผ่านได้ยังไง มีการจ่ายเงินจ่ายทองอะไรกันหรือเปล่านะในการตรวจสภาพเนี่ยอันนี้ตั้งข้อสังเกตไปนะครับแล้วก็รถคันนี้มีการไปตรวจสภาพก่อนที่จดทะเบียนโอนไหมเพราะมันเกิน7 ปี มีหรือว่าจ่ายเงินจบหรืออะไรยังไงอันนี้ตั้งข้อสังเกตนะก็ยังไม่เชื่อว่ากรมการขนส่งจะเป็นหน่วยงานที่แบบนั้นนะครับต่อไป
ใช่หนูเอะใจค่ะหนูมันมีคลิปเสียงที่หนูคุยกับเจ้าของที่เต็นท์ว่าหนูไม่โอเคตั้งแต่คอนโซลมันหลุดแล้ว
มันโกงเราหรือเปล่า
มีไหมเอาคลิปเสียงมาด้วย
คลิปเสียงอยู่ในโทรศัพท์นี้ค่ะ
เอาเลยเปิดได้ไหมเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย คนจะได้ไปซื้อที่ร้านเขาเยอะๆ
เราต้องหา ทุกวันนี้เขาก็โพสต์ขายอยู่นะคะพี่
โอ้ ขายดิบขายดีนะ
อืมเดี๋ยวหากันนะค่ะ
เห็นบอกว่าตอนที่ล้อรถไปชนกับไอ้ร้านสเต็กริมทางมีเซลล์ขายรถมือหนึ่งของบริษัทหนึ่งเข้ามาพยายามเจรจากับทางเต็นท์ให้หนูด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือว่าร้านสเต็กอะค่ะจะมีลูกค้าร้านสเต็กใช่ไหมคะพอดีว่าพี่เขาอะเป็นเซลล์ขายรถมือหนึ่งที่ศูนย์โตโยต้า
อืม
แล้วเขาก็เลยแนะนำหนูว่าน้องรถคันนี้น้องซื้อมาเท่าไหร่หนูก็บอกเขาไปพี่เขาบอกว่าแพงมาก
อืม
รถ10 ปีราคา400,000 กว่าแพงมากแล้วคือสภาพหลังคาผุ พี่เขาก็แนะนำและทีนี้พี่เขาก็เลยคุยกับคนที่เต็นท์ให้หนูเลยว่า ทำไมให้รถน้องผมแบบนี้แล้วถ้าน้องผมเสียชีวิตขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง
อืม
เขาก็ปฏิเสธว่าผมขอไม่คุยกับคุณผมขอคุยกับผู้เช่าซื้อก็คือเขาจะคุยแต่กับแฟนหนูอย่างเดียวเลยเขาไม่คุยกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ย
อืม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 
หนู
แล้วตอนนั้นแฟนเราว่าไงคะตอนที่เขาขอคุยกับแฟน
มี
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ครับ
อะไรนะคะ
แฟนเราว่ายังไงบ้างคะตอนที่เขาขอคุยด้วยอะ
แฟนหนูก็นิ่งไม่พูดอะไรเพราะว่าหนู บอกแฟนอยู่แล้วว่าหนูไม่โอเคคือเราค้านอยู่แล้วว่าเราไม่โอเคนะถ้าเราขี่รถคันนี้ไปแล้วล้อมันไปหลุดบนทางด่วนอย่างเงี้ยเราทำยังไง
อืม
หนูก็คุยตรงเนี้ยกับคนที่เต็นท์แล้วนะแต่เขาก็ยังยืนยันว่าสัญญามันเกิดไปแล้วอะน้องมันเปลี่ยนไม่ได้คือเขายืนยันแต่คำเดียวอะค่ะ
อืมอืมอืม ไหนขอดูคลิปเสียงหน่อยสิ
คลิปเสียงเปิดเลย เปิดตรงนี้เลยหนูนี่วางนี่ตรงไมค์เนี่ย
น้องมีนะที่
ไม่ได้ ไม่ได้ต่ำกว่าเขา อันนี้คืออะไรเสียง
เสียง
เป็นคันเดียวกันไหม
ไม่คนละคันค่ะ
คนละคันเลย
ใช่ค่ะ
ดูคันหนึ่งซื้อคันหนึ่งพูดง่าย
หมายความว่า
ที่ไปดู
ร้านเขาไม่ได้
เขาขายไปแล้วเหรอหรือยังไง
ทำไมเราถึงไม่เลือกคันแรกที่เราดู
เออ
อ๋อคือเรียกว่าแฟนอะเขาจริงๆอะเขาอยากได้อีกตัวหนึ่งตัว อีซูซุเนี่ยแหละค่ะแต่ทีนี้ว่าเซลล์เขาแจ้งมาว่าเออน้องรถคันนี้เข้าแล้วนะแฟนหนูก็เลยสนใจรถคันนี้อีซูซุแล้วก็คุยรายละเอียดว่าต้องการให้รถเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอไปถึงวันจริงมันไม่ได้ตรงกับสภาพที่เราบีบกันไว้อะที่เราต้องการอะ
แล้วเรารับรถมาได้ยังไงเมื่อมันไม่ตรงกับความต้องการของเรา
นะคะ
ทำไมถึงยอมตกลงทำสัญญา
จริงๆเขาให้เราเซ็นเอกสารเหมือนเขาแบบว่าน้องเซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้
น่ไหมใช่ไหม
น้องี ใช่ค่ะนี่คือที่เขาบอกว่า
ที่อะไรที่เราจะ
นี่ค่ะคือสัญญาต่างๆเขาบอกว่าให้น้องเซ็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็เซ็นแล้วทีนี้เสร็จแล้วเขาก็มาแจ้งว่าพอดีว่า ล้อน้องอะค่ะช่างเขาใส่ผิดให้น้องรอสักครู่อะไรอย่างเงี้ยแต่คือเอกสารเขาให้เราเซ็นไปแล้วนะ
เซ็นก่อนเห็นรถ
เสียเงินเท่าไหร่
ใช่ ค่าดาวหนูจ่ายไป5,000นะคะ
อืม อืม
แล้วก็ประกันชั้นสองบวกที่เขาเป็นโปรโมชั่นที่เขาแถมให้จำนวน 4,000 บาท
อืม อืม
รถอายุ10 ปีกับทะเบียนที่มันดูไม่สอดคล้องกันเรื่องของอายุเราได้ถามเต็นท์เขาไหมว่าทำไมทะเบียนมันเป็นทะเบียนใหม่
อันนี้เขาไม่ได้บอกนะคะเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนทะเบียนให้เป็นทะเบียนใหม่
เนี่ย รถเราเนี่ยมัน10 กว่าปีแล้ววิ่งมา150,000นะแต่ปรากฏทะเบียนมันปีเท่าไหร่
ใช่ 63
ปีมัน ให้เขาดูเลยนะทะเบียนมันเนี่ยนะมันจดทะเบียนปี
63
63เอาชูให้นะ
ใช่ค่ะ
มัน63แต่รถมัน10 กว่าปี
ใช่ค่ะ
ตอน
นะ
เราซื้อเขาบอกไหมว่ารถกี่มือเขาได้โฆษณาตรงนั้นไหมตัวเต็นท์ก็ต้องบอกว่ารถกี่มือกี่มืออะไร
เขาบอกแต่ว่าเป็นรถมือสองแต่ใช่
มือสอง แต่ลำดับในเล่มเป็นลำดับที่10ที่เราเห็นไหม
เป็น10 มือแล้วนี่ไง
แบบที่สิบ
เดี๋ยววงกลมให้ดูนะ
5-6 มือแล้วนะ
เนี่ยเป็นลำดับที่10แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ
อืม อืม
ลองโชว์นะ
อันนี้เราไม่ได้เห็นเราไม่ได้รู้ตรงนี้ก่อนใช่ไหม
10 มือแล้ว
ใช่ค่ะ
แปลว่ารถคันที่เราซื้อมาอ่ะเราเห็นครั้งแรกคือตอนที่เราขับออกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ได้เข้าไปดูรถคันนี้มาก่อนนะคะ เคยเห็นมาก่อน
เออ
รถคันนี้ไม่
ก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นหรือซื้อ
อ๋อรถคันนี้ไม่ได้เห็นมาก่อนนะคะ
อ่ะพี่เข้าใจถูกต้องไหมว่าหนูอ่ะไปดูรถอีซูซูอีกคันนึงต้องการอีกคันนึงแต่ทางร้านเนี่ยกลับเซ็นสัญญาเอาคันนี้ให้หนูถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนเขาเสนอว่าตัวนี้เข้าแล้วนะว่าเออน้องสนใจไหมอะไรเงี้ย
ตัวที่ดูก่อนอันนี้ก็ราคานี้ไหม400,000 กว่านี้เหมือนกันไหมครับ
น่าจะอยู่ราวๆประมาณเนี้ยค่ะพี่
เราตกลงซื้อในราคาเท่า
เป็นลักษณะเดียวกัน
ค่ะ
ไหร่
ซื้อรถคันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ซื้ออยู่ที่490,000
อืม
490,000 490,000
อืม
490,000ค่ะ 490,000
อืม อืม ตรงไหนตัวเลขไหนสี่
รถคันนี้เข้าแล้วในความหมายของเต็นท์คืออะไรครับมันตรงกับส
อืม
อะไรนะคะ
เปคเราเหรอที่เขามาเสนอเราเนี่ย
อืม
เขาเสนอเรามันเป็นตัวแบบน่าจะเป็นตัวเตี้ยหรือเปล่าที่แฟนหนูต้องการนะคะพี่
อ๋อแสดงว่าคันที่ดูก่อนอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อเป็นตัวยกมาไฮแลนเดอร์
อ่ะแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องไม่ตรงสเปคเนี่ยเราชี้แจงกับทาง เต็นท์แล้วเขารับผิดชอบอะไรยังไงบ้างไหม
หนูแจ้งว่าขั้นแรกตอนที่หนูแบบเห็นรถอะหนูก็คุยกับแฟนว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้หนูก็เขาก็เลยบอกว่าน้องน้องขับไปก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาเก็บให้พี่เดี๋ยวพี่เก็บให้ทีหลัง แล้วจังหวะที่หนูกำลังจะเปิดประตูขึ้นคอนโซลหลุดเลยค่ะพี่ประตูมันหลุดเลย
ยังไม่ทันขับ
ยังไม่ทันได้ขับเลยคือเปิดปุ๊บประตูมันหลุดแล้วทีนี้ช่างเขาก็เลยเปลี่ยนให้ตอนนั้นเลย
เออ
เออ
คอนโซลที่ว่ามันคอนโซลฝั่งคนขับหรือคนนั่ง
ฝั่งหนูอะค่ะฝั่
อ๋อฝั่งคนนั่ง
งที่ล้อหลุดเลยเหมือนกันตรงนั้นค่ะ
อ๋อ ซ้าย แล้วเราไม่เอะใจเหรอโอ้ย